เอ้า จะไปไหน
ไปไหนก็งานวันเกิดเพื่อนไง
โอ้ ทุกวันนี้ไปงานวันเกิดเพื่อนเลยเหรอ
ไปไม่ได้หรืองานวันเกิดน่ะ
โอ้ย อากาศหนาวขนาดนี้
โอ้ที่ตัวเองยังไปได้
ประธานประธาน ประธาน
อย่าให้ขึ้นเสียงนะ
เนี่ยจักรยานโซ่หลุด
เอา กุญแจอยู่บนเข่งสู้ขึ้นก่อนเดี๋ยวไปแล้ว
จะ ไม่ไปด้วย ถ้าจะไปก็ต้องเอาเมียไปด้วย
ไปแล้วมีแต่ผู้ชายเขานั่งสังสรรค์กัน
เออ ก็ไปด้วย
เธอเข้าใจไหมโอ้ยอย่างนี้แหละ
โอ้ยบ่ได้
ประแจเบอร์ยังหรอ
เบอร์12กุญแจเบอร์12ขันก่อน ไปแล้ว
ไม่จะไปด้วย
ไม่เดี๋ยวแป๊บเดียวเอาไม่เกินเที่ยงคืนเอา
ไม่ เดี๋ยวก็มีแต่ผู้ชายแล้วก็ชวนกันไปทะเลถลายไม่มีกล้อง
แล้วใครจะเฝ้าบ้านล่ะ
มีครีมล็อกเหรอ
วงจร
คีมล็อกอยู่ข้างนึงไอ้ข้างใต้นะเอาคีมล็อกนี่ก่อนข้างนี้ก็เบอร์12ขัน12
มันมีกล้องวงจรปิดอยู่
ไม่
ไม่ไปด้วยกัน
กล้องก็ไม่ได้ก็
ไปไหนก็ไปด้วยกัน
มันมีแต่ผู้ชายบางทีเขาถอดเสื้อกินเหล้าอะไรเราก็เป็นห่วงเนาะ
มันมีแต่เบอร์10
เบอร์10เอาคีมล็อกขันเอาข้างนึงก็ได้
อ๋อเอาข้างเอาทีละข้าง
เอ้ยข้างนึงคีม
ทีละข้าง
ไปแล้ว
ไม่ไปด้วยไหน ต้องเอาตังค์มาดูก่อน เอาพกตังค์ไปกี่บาท
ตังอะไรไม่มี พวกปีน้ำน้อยนี่ไม่เอาไม่ไปยังไม่เสียงนะ
อัน เจลบีเจลบี
เจลบีอยู่ข้างล่างนะเจลบีทาหรือเลือกน้ำมันเครื่องทาก่อนก็ได้โซ่มันจะได้ลื่น ไปแล้วไม่ต้องมาเถียงกันแล้วไปก่อน
ไม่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 ไปไม่ไปด้วยไป
ไม่ จะขึ้นเสียงเนี่ยเดี๋ยวนี้เป็นวินี้นะ
ไม่
ล้อหลุดล้อหลุด
โอ้ยหาม เห็นว่าเขาเถียงกันอยู่ดิ โอ้ย เอากุญแจขันก่อนเจลบีอยู่ข้างนั้นน่ะ
เอาจุลบีโปะวะ
ขันก่อนเชงโซ่
โอ้คันวะ